สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะยายจ๋าเตรียม ตับยี่สิบบาท เตรียมของก่อนนะคะ เตรียมของไว้ เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าแล้วสิไปทำงานนะเพื่อนๆมาตนา มาจากบ้านนาหลังน้อยนะคะ โอ้ย ทำขายยี่สิบบาทได้ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าขายแบบ ในหมู่บ้านเฮานะเพื่อนๆ อันนี้ชุดต้มวัว ตอนแรกยายจ๋าคิดว่าเป็นพวกก้อยนะ แต่ แต่มันบ่แม่นนะเพื่อนๆ ประเภทจุแบบนี้นะ อันนี้ชุดนี้สามสิบห้าบาท น่ากินอยู่นะคะเพื่อนๆ กับภาพที่บอกค่อยชัดเด้อ นี่ น่ากินอยู่นะคะ อันนี้เพิ่นส่งมาแล้วแต่ เพิ่นทำส่งมาอย่างนี้แล้วนะคะ แต่ยายจ๋าคิดว่ามันบ่สวยยายจ๋าก็เลยมาใส่แบบนี้เพื่อจะได้มองเห็นชัดนะเพื่อนๆ ใส่อย่างนี้ แน่ทิ้ง ใส่ให้มันแบบ ให้มันชัดเจนขึ้น ขอบคุณลูกค้านะคะ เป็นเครื่องในเพื่อนๆ เป็นเครื่องในเป็นหัวใจงัว เนื้อบ้างนิดหน่อยแบบนี้ เนื้อแบบ แบบนี้ฮะนะเพื่อนๆยายจ๋าก็บอกบ่ถูกอะ บ้างนิดหน่อยนะ เตรียมของให้ย่าก่อนนะคะเพื่อนๆก่อน ไปเฮ็ดงานนะ เพราะว่าบางทีเพิ่นสิ กะบ่เป็นนะคะเพื่อนๆ บางทีน้อยก็สิน้อยเกินมันก็บ่มันก็บ่งามหั้นนะ ถ้าหลายหลายเขาก็ขาดทุนแบบนี้นะเพื่อนๆแต่ว่าน้อยก็บ่อยากให้มันน้อยเกิน น้อยเกินมันก็น่าเกลียดมันก็บ่มันก็บ่สมดุลกับเงินนะเพื่อนๆแต่อันนี้ยายยายจ๋าซื้อมาจากอัน เมืองอำนาจเจริญนะคะเพื่อนๆเนื้อสุดเนี่ยแบบคล้ายๆซอยจุอ่ะเพื่อนๆแต่มัน แต่ยายจ๋าคิดว่าเป็นชุดต้มมากกว่า ชุดละสามสิบห้าบาทนะคะเพื่อนๆบางท่านเพิ่นสิขายชุดละห้าสิบว่าตามตรง แต่ยายจ๋า มองตะมองที่ตลาดบ้านนะคะเพื่อนๆ ขายในบ้านนะ ขายมากกว่านี้ไม่ได้ เพิ่นก็จะมีเลือดหนึ่งถุง ขี้เพี้ย เมื่อนี้ยายจ๋าอ้อมกินแล้วขี้เพี้ยหนึ่งถุง เพี้ยหนึ่งถุงนะเพื่อนๆ นี่ แล้วยายจ๋าก็จะติด นี่ เพิ่นเฮ็ดมาเรียบร้อยยายจ๋าไม่ได้เอาออกนะคะเพื่อนๆหมายความว่าแค่เปลี่ยนถุงนะเพื่อนๆเปลี่ยนถุงให้มันงาม <laughs> จำเป็นไหม <laughs> มันก็บ่จำเป็นดอกเพื่อนๆ แต่ยายจ๋าคิดว่าจำเป็นมัน มันมองแล้วมันมองชัดกว่านะเพื่อนๆ เพื่อนก็จะให้เลือดมาหนึ่งถุงนะคะสำหรับคนที่แบบก้อยเอาไปก้อยนะเพื่อนๆมันเป็นเครื่องในเศษๆเครื่องในบ่แม่นเป็นต้นที่ว่าใหญ่ๆนะเพื่อนๆบอกบ่ซื่อนะ นี่เพื่อนๆ ก็บ่อยากเห็นปานใดเนาะมันสะท้อนแสงจากฝั่งพุ่นมานะ เตรียมไปให้ย่านะคะ ก่อนที่ยายจ๋าจะไปทำงานนะเพื่อนๆ เตรียมพวกเนื้อพวกหยัง แล้วเราก็จะแปะแบบนี้นะคะ ยายจ๋าก็ซื้อ ซื้อกระดาษแปะมาเลยนะคะเพื่อนๆบทมันเขียนมันมันออกนะเพื่อนๆขนาดใช้สีอันนั้นแต่ว่ามันเป็นน้ำเนาะ ซาวบาท อันนี้เป็นตับ ยายจ๋าก็อู้มันบ่เห็นหรอกเพื่อนๆเนาะ เออ ซาวบาทนะคะ นี่ ตับสดๆนะคะเพื่อนๆ ขายราคานี้เลยยายจ๋านะ ซาวสามสิบบาท บางท่านเพิ่นก็มาขายแบบสุดเสียนะห้าสิบบาทก็ได้ขายนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้นี่แสงมันบ่อันนั้นเนาะเพื่อนๆนี่ อันนี้เป็นตับเนาะค่ะเฮ็ดเป็นยี่สิบบาท แบบไผมีลูกน้อยลูกลูกน้อยลูกอันน่ะก็ซื้อเฮ็ดได้ยี่สิบบาทไม่น่าเกลียดนะคะเพื่อนๆใหญ่หลายพร้อมนะคะเพื่อนๆส่วนอันนี้ชุดต้มชุดอันนี้มีเลือดมีดีมีเพี้ยอันนี้เพิ่นเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วนะคะสามเจ๊จ๋าขายสามสิบห้าบาทแต่ที่อื่นเพิ่นน่าจะขายชุดละห้าสิบบาท นี่แต่เจ๊จ๋าขายสามสิบห้าบาทเพื่อนๆเตรียมเครื่องไว้ให้ย่านะคะเตรียมเครื่องไว้ให้ย่าไปอ่าตลาดเนาะแล้วเราก็ติดราคาราอย่างไว้ให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ติดราคาไว้ให้เรียบร้อยเพื่อ บาง บางเทื่อย่าบ่ทันแบบนี้นะคะเพื่อนๆของเดี๋ยว บางครั้งย่าเขาจะไม่ทัน นี่ตอนเช้าลูกสาวยายจ๋าก็สิมาเบิ่งให้อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็จะมีหลายอย่างมีเนื้อมีอย่างเดียวยายจ๋าก็อันนี้ก็เป็นเนื้อนะคะเพื่อนๆ เป็นเนื้ออันนี้ยายจ๋าก็ขายอันนี้เป็นเนื้อไหล่เนาะค่ะเพื่อนๆเนื้อไหล่เด้อเนื้อไหล่เนื้อไหล่เนื้อสะโพกนะคะอันนี้เป็นเนื้อหัวไหล่เนื้อสะโพกนะคะเพื่อนๆยายจ๋าก็อ่ามาชั่งเบิ่งแล้วเราก็ขายอันนะสามสิบบาทเพื่อนๆเนี่ยสามสิบบาทนี่ทำกินได้ กันหม้อหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้ค่ะเพราะว่า หลังจากที่ยายจ๋าเฮ็ดแล้วก็ ชั่งเบิ่งแล้วยายจ๋าก็ไปเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวกินนี่ อ่าทำได้ ทำได้ถาดใหญ่นะคะเมื่อคืนยายจ๋าก็เฮ็ดกะเพรานะคะเพื่อนๆเฮ็ดกะเพรา นี่เฮ็ดกะเพรา ก็มาให้พี่ๆเพื่อนๆเบิ่งนอกเหนือจากที่ยายจ๋า นอกเหนือจากที่ยายจ๋าอ่า นอกเหนือจากที่ยายจ๋า ไปทำงานแล้วกลางวันเฮ็ดหยังก่อนไปยายจ๋าจะต้องเฮ็ดหยังแหน่แบบนี้หั้นนะเพื่อนๆยายจ๋าทำค่อนข้างจะเยอะนะคะฝากเป็นกำลังแรงใจให้ยายจ๋ากับพ่อบ้านแหน่เด้อเพื่อนๆยายจ๋าก็ทำค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ขายค่อนข้างถูกนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็บ่ได้ว่าสิขายตัดหน้าตัดตาร้านอ่านใหญ่ๆเพิ่นนะคะเพื่อนๆเพราะว่าต้นทุนยายจ๋าไม่ค่อยเยอะยายจ๋าบ่ได้ซื้อมาเยอะนะคะเพื่อนๆไม่ได้ซื้อมาเยอะนะคะซื้อมามื้อต่อมื้อแบบนี้ค่ะเอากำไรอ่าสิบบาทยี่สิบบาทแบบนี้เพื่อนๆบ่ได้แบบว่าโอ้ยซื้อมาแบบอลังการงานสร้างยายจ๋าบ่มีเงินนะคะเพื่อนๆอันนี้ถือว่าบ่อยากอยากหาต้นทุนอยากหาต่อทุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆอยากหาแนวเฮ็ดอยากหาแนวอัน หาเงินหาคำเข้ามาเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟแบบนี้นะคะเพื่อนๆไม่ได้หวังที่จะไปตัดหน้าตัดตาของพี่ๆเพื่อนๆเพื่อนแบบนี้นะคะเพราะว่ายายจ๋าไม่มีเงินหมื่นเงินแสนที่จะมาซื้ออะไรเยอะๆนะคะเพื่อนๆซื้อแบบธรรมดาธรรมดานะคะเพื่อนๆแบบธรรมดา นะหน้าบ้าน หน้าบ้านนะคะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังแรงใจให้ยายจ๋าหน่อยนะคะ ยายจ๋าสู้ค่ะนะคะกลางคืนไปทำงานกลางวันก็ อ่ามาเตรียมของอีกมาเตรียมของแล้วก็ไปบ้านนาหลังน้อยถ้าบ่เมื่อยมากเพราะว่าระยะนี้มันหน้าแล้งก็ไปทำความสะอาดเพราะว่ามันหกเนาะค่ะเพื่อนๆปีนี้ก็บ่ได้ปลูกผักหยังนะคะปีนี้ไม่ได้ปลูกผักหยังเนาะค่ะอ่าแต่ว่าสิปลูกมะพริกไว้กินนะคะหลุมสองหลุมนะคะเพื่อนๆไว้กินเพราะว่าพริกแพงเนาะค่ะเพื่อนๆพริกแพงขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา ให้กำลังใจนะคะเดี๋ยวมาให้เบิ่งว่านี่ ยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆนี่โอ้เลือด ถ้าเลือดไหลพี่มากนี่ อันนี้ อันนี้ยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆ นี่ ตอนแรกยายจ๋าขายแบบตับซีกๆยาวๆเลยคือสามสิบบาทนะคะเพื่อนๆบางท่านเขาก็ บางท่านเขาก็ชอบนะคะแต่ยายจ๋าจะเลือกขายหลายๆราคานะเพื่อนๆเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับ หลายๆท่านที่เพิ่น อ่าก็อยากเฮ็ดกับข้าวแต่ว่าบ่อยากซื้อเยอะแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นทางเลือกนะหาทางเลือกให้เข้าถึงลูกค้านะเพื่อนๆหาทางเลือกเข้าถึงลูกค้าว่าอ่าอ่าระดับใดระดับใดเราแบบว่าพิจารณาเอาเบิดแบบนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อเพิ่นเป็นแนวทางเพื่อเป็นทางเลือกนะคะเพื่อนๆก็สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาแถวยะอ่าเอ้ยแถวยโสธรแถวบ้านไชมูลบ้านนาโป่งก็แวะเวียนเข้ามาอ่าอุดหนุนยายจ๋ากับพ่อบ้านเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกๆบ้านฝั่งบ้านพี่เมืองน้องฝั่งพี่ๆเพื่อนๆทางฝั่งยุโรปเนาะค่ะบ้านใกล้เรือนเคียงพี่ป้าน้าอาที่อยู่กับยายจ๋ามาด้วยดีเสมอมานะคะเพื่อนๆยายจ๋ากราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้ราคาเรื่องราคายายจ๋าเฮ็ดชัดเจนนะคะเพื่อนๆเขียนชัดเจนอันนั้นชัดเจนให้ย่าเลยนะคะเขียนติดไว้เลยนะคะเพื่อนๆบ่มีการอันนั้นมีแต่มีแต่ยายจ๋านี่แหละสิขาดทุนว่าสิไปได้ถึงไหนพวมเว้ากับลูกอยู่ว่าราคานี้ยายจ๋า จะไปได้ถึงไหนเพราะว่าเอาแค่สิบบาทยี่สิบบาทแล้วสิบบาทยี่สิบบาทยายจ๋าสิซื้อมาได้จากมือแบบนี้ซื้อของมาต่อได้จากมือแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เว้ากันเนาะค่ะขอบพระคุณนะคะ